สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ Along with me วันนี้เราจะพาไปเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีกันนะครับ ไปกันเลย มาพบกับสถานที่แรกนะครับ คือวัดเขาย้อยนั่นเองนะครับ บริเวณรอบๆของวัดเต็มไปด้วยหินและภูเขานะครับผม และมีอุโบสถไม้เก่าแก่นะครับ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่นะครับ ติดคู่กับเขานะครับ ซึ่งวิวสวยมากเลยนะครับ ข้างในแกะสลักไปด้วยลายไม้อันสวยงามนะครับผม สวยมากๆเลยครับ และมาถึงบริเวณข้างหน้าของถ้ำเขาย้อยกันนะครับ เป็นถ้ำเขาขนาดใหญ่เลยนะครับ ข้างในนี่กว้างขวางมากเลยครับ
แล้วก็ ถ้ำอะไรนะถ้ำอะไรนะ
ถ้ำ
ถ้ำเขาย้อยย้อยแต่เขานะ
อ่าถ้ำเขาย้อย
อุ้ยเนี่ยพอวันไม่ได้
ข้างในถ้ำเขาย้อยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ จากนั้นเราก็ไปกันต่อเลย และสถานที่ต่อไปเราไปแวะที่อุทยานน้ำตกกวางโจวนะครับ ชื่อจีนมากนะครับ แต่ไม่ใช่จีนนะครับ ดูน้ำตกสวยมากๆเลยนะครับ เป็นน้ำตกที่ใหญ่ๆนะครับ จากนั้นเราก็เดินกันไปต่อเลย เข้าไปในป่าลึกนะครับ และในป่านะครับก็จะเป็นตลาดน้ำกลางป่านะครับ ซึ่งบรรยากาศร่มรื่นมากเลยทีเดียว แน่นอนครับ มาถึงนี้ทั้งทีก็ต้องกิน
เดี๋ยวขยะที่ไหนวะที่น้ำเหรอ ก็คือจะนี่เลยนะ อมมาถึงนิ้วเลยนะ ปากจนเหนื่อย แล้วก็ลูดชนปากปากเลือดอาบ อร่อยอร่อยอร่อยเส้นนิ่มค่ะ แล้วก็รสชาติดี ไม่ไม่มีใคร เดี๋ยวเราจะชิมนะคะ อะไรนะ นี่ค่ะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ
พอทานข้าวอิ่มแล้วนะครับ เราก็มาที่พักนะครับ ชื่อว่าเรือนวาลีรีสอร์ทนะครับ ซึ่งอยู่ที่แก่งกระจานนะครับผม เราก็มาถ่ายรูปกันหน่อยครับ เราก็ชมวิวชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งบรรยากาศที่นี่ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับ เย็นสบายนะครับ ใช่ครับ เรามาถึงที่นี่แล้วไม่เล่นน้ำก็คงไม่ได้ใช่ไหมครับ จัดไป และแน่นอนนะครับ มาถึงที่นี่ทั้งทีก็ต้องล่องแก่งกันหน่อย ธรรมชาติสองข้างทางนี่สวยงามมากครับ นานๆทีจะได้มาสัมผัสกับป่าไม้กับน้ำอย่างนี้นะครับ
ชอบเวลาที่เธอยิ้ม
โอ้ yeah
ฉันน่ารักสวยเกินกว่าใคร ปากสีชมพู ตาเธอฉันโตฉันน่ารักเหลือเกิน หากห้ามตัวเองไม่ได้เลย ไม่ให้หลงจนเกิน
พอตกเย็นแล้วก็มากินกับกินนะครับ กุ้งตัวโตๆแล้วก็มาเต้นปลดปล่อยบรรยากาศสักหน่อย คราวหลังก็มากันอีกนะครับ
จะแสดงอาการยังไง